สวัสดีค่ะคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นกันค่ะ จะเป็นหมวกน้องวัวนั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลยนะนี่ใส่ออกมานะคะ ก็จะอยู่ข้างบนหัวของเราแบบนี้เลยค่ะ โดยชิ้นนี้นะคะแจกทั้งหมด สามพัน ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สามร้อยสอง คนนั่นเองค่ะ โดย map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลยนะ มีชื่อว่า Punch Simulator ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map มาให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านบนเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยนะคะ ว่าวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องฆ่านะคะ เป็นการเอาชนะ Buff Noob Boss ค่ะ ให้ชนะ หนึ่ง ครั้งนะคะ แล้วก็เป็น Cowboy Boss ค่ะ เอาชนะให้ได้ หนึ่ง ครั้งนะคะ พร้อมกับอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเปิดไข่ Legendary Pet นะคะ เป็นไข่สัตว์เลี้ยงแบบระดับ Legendary ค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบ ฟองนะคะ หากว่าทำครบเนี่ยเราเป็น สามพัน คนได้ที่ทำสำเร็จนะคะ ก็จะสามารถมากดคำว่าเคลมนะคะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้นะคะเขาจะมีบอกอยู่นะว่าของฟรีชิ้นนะคะยังเหลือสต็อกเนี่ยอีกกี่ชิ้นค่ะ ก็จะเหลืออยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ชิ้นนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เพียงนี้นะยังไงเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ